จดหมายเหตุกรุงศรี
ภายหลังพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระยศในขณะนั้นได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยและพระวรกายเพื่อโอบอุ้มประชาราษฎร์ให้อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีของไทย และในฐานะคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าต่อมาเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จออกทรงพระผนวดได้ทรงไว้วางพระราชหฤทัยแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อาทิทรงปฏิญาณพระองค์ในรัฐสภาณพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้น ซึ่งถือเป็นการแสดงความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่แทนพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการ ภายหลังเมื่อทรงลาผนวดแล้วได้ทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีความหมายว่าทรงเป็นที่พึ่งของประชาชนนับเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของไทยต่อจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งทรงปฏิบัติราชการแทนพระองค์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปสถิตกลางใจประชาราษฎร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือกรุงศรี